เออสอดตัวเขียนเขียนเลยก็ดี โอ้โหฮักนะฮักแล้ว
ใช้ฐานมาจะเป็นฐาน
จมว่ะ
เราก็ต้นไปสอบ
ฐานเนาะ อืม วางดีบ่ได้ดีครับ
คอยได้นอน
อืมอืม
อืมอืม
บอกว่าเจ๊เจ๊
อืม
มาทั้งผู้ทั้งหลังยังบ่ได้ไป
โอ้วิทยา ก็ถามคุณวิทยา
ว้าย นวดเคยมาอยู่บ่แถวนี้ หึ
ภาษาเนาะ
ภาษา
ภาษา เอาภาษาได้นี่
เอ้า อืม
โอ้โห โอ้ยภาษา
เออ งอดขา
จะจับยังกว่านี้
อืมอืม
โอ้ย
อืม
นี่เดี๋ยวพ้องลำสม
จะไปยัง อืม
ยามฝนเนาะมันเป็นปลาเคี้ยวนะเนาะ
ภาษาอันที่นี่บ่ ถ่ายก่อนไปหาติดแนวใดแนวเออ
ยูสิเบาได้นะดิเฮ้ย
เอ้าบรรยายเนี่ยหมองนี้มันอยู่ไส
เอออะไรเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ก็เป็นที่ปราสาทที่อยู่โซโล เป็นที่วังเวกนะเฮาสิถ่าย video เพื่อเป็นผู้ติดวิญญาณเนาะ
โอ้ ว่าเพียงเว้าคัก
มีแต่กูเฮ็ดเสียงน่ะ เลือก โอ้ใส่เบ็ดกบแห่งถือดีแท้ๆสิ
โอ้ยกบ
นี่กบนี่ตัวใหญ่
กบบักหลายๆนี่ตัวเองมาใส่ หัก มายามคนเดียวบ่กล้า
โอ้ยข่อยสบาย
ตีน
โอ้ข่อยเคย ใส่
ไผสิบ่เคยใส่
มองสีดอกก็รู้เห็นไป
เออ
แม่งกบถือดี
ว่าไง
จักสิยานโอ้ยเนาะก็บ่ลบหลู่หรอก ก็ย่านแน่ว่าย่านแน่ฮะ เฮาต้องหากิน
ต้องหากิน หาไปหาหม้องอื่นบ่ได้บ่เลย
อ๋อมองนี้มันกบหลายเดี๋ยวมีไผกล้ามาหา
ระวังเลย ระวังน้ำเด้ ใต้คือไก่ใช่ปะ เออ โอ้ยอยู่แถวนี้ หลายอยู่
อยากขอเข้าห้อง
มันคือบ่มี
เออผักติ๋วเดี๋ยวนี้นี่นี่เดี๋ยวผักติ๋วกินหมดเลย ว้าว ว้าว
นี่ไง ฮ้อนเนี่ย ไม่ไม่
ไป ขอสิฟังเพลง ต่อ
ไม่เจ้า
จะทนได้ไหมเมื่อเราต้องไกล